สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง YouTube ครูแขก ญาณิน ชาแนลนะคะ มีสูตรเด็ดฝ้ากระหายขาดจากธรรมชาตินะคะ ฝ้ากระเป็นเรื่องกวนใจของสาวๆนะคะ ที่เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ วันนี้เรามีสูตรจากธรรมชาติมาฝากกันค่ะ ก่อนไปชมเรามาดูประโยชน์ของสมุนไพรประโยชน์ต่อผิวเราอะไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ ประโยชน์ของว่านหางจระเข้เป็นพืชสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง ดูแลทั้งผิวหนังและดีต่อความงาม สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่านหางจระเข้นะคะ สรรพคุณหลายอย่าง มีอะไรบ้างมาแนะนำให้ทราบดังนี้ค่ะ ลดรอยไหม้จากการฉายรังสี นำว่านหางจระเข้มาประคบผิวที่เกิดรอยไหม้หลังจากทำคีโมได้ แถมยังช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนได้ดี และช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้น และฟื้นบำรุงผิวแห้งจากแดด นำว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาด จากนั้นทาผิวที่เกิดปัญหาไฟไหม้แสบร้อนจากแดด สำหรับใครที่มีผิวแห้งกร้านมากๆ อาจจะผสมกับน้ำมันมะพร้าว เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้น ประโยชน์ของมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรด ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดฝ้าและกระ ช่วยให้หน้ากระจ่างใส ประโยชน์ของนมจืด ช่วยบำรุงผิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ประโยชน์ของทานาคา ช่วยลดความมัน ช่วยให้ผิวเนียนใส ช่วยลดสิว ฝ้า กระ ช่วยปกป้องรังสี UV รู้ถึงประโยชน์กันแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบพร้อม มีนมจืด ว่านหางจระเข้ มีน้ำมะนาว มีผงคณาคา ตักผงธนาคาเทลงถ้วยจำนวน 3 ช้อนชา หลังจากนั้นนะคะ บีบมะนาวซีกลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะนาวจะเป็นกรดนะคะ เราก็ค่อยๆบีบลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันค่ะ ถ้าไม่พอเราก็บีบมะนาว ที่ซีกไว้อีกนะคะเพื่อเพิ่มนะคะเพื่อจะ มันสะดวกในการ คนนะคะเอาน้ำว่านหางจระเข้ลงได้เลยนะคะ ก็คนเข้าไป ถ้าไม่พอเราบีบเพิ่มได้นะคะ อีก2หยดหยดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็มาคนคนให้เนื้อมันเข้ากันนะคะคนไปเรื่อยๆนะไปทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นพอเนื้อครีมมันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้เตรียมนมจืด บีบนมจืดลงเลยค่ะเทนมจืดลง โอเคสักประมาณ2ช้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะให้เนื้อครีมมันเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเพื่อให้เนื้อครีมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทดลองใช้กับท้องแขนก่อนนะคะ ว่าสูตรที่เราทำไปเนี่ย มันเหมาะสมที่จะ ใช้ไหมคะเดี๋ยวมาลองกันเลยค่ะลองหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะคะที่ท้องแขนถ้าใครสะดวกมือก็ใช้มือได้เลยนะคะถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้ช้อนที่เราสามารถตักได้เลยนะคะ จากที่เราทำแล้วนะคะอันนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เอาแบบเต็มที่เลยนะคะ จระเข้นะคะกับ ธนาคารนะคะมันจะทำให้ใบหน้าเย็นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมามาร์กใส่ใบหน้านะคะถ้าคนไหนที่เป็นกระเป็น ฝ้านะคะก็ทาไป ทาได้เลยนะคะ ทาไปบริเวณแก้มนะคะ มีจุดด่างดำนะคะ ได้เลยนะ ก่อนที่เราจะพอกหน้านะคะเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะพอกทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะพอกสัปดาห์ละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะฝ้ากระก็จะจางหายแล้วก็ค่อยหายไปนะคะควรหลีกเลี่ยงจากแสงแดดให้มากๆนะคะ แล้วก็ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานผักผลไม้ให้มากๆก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ ส่วนครูแขกมีฝ้าเยอะนะคะครูแขกก็จะทาให้มันทั่วใบหน้านะคะตรงบริเวณที่เป็นฝ้านะคะ ตาม ร่องรอยที่เป็นฝ้ากระนะคะทั้งหมดทั้งใบหน้าเลยนะคะทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีให้ ผงแป้งที่เราทำนะคะให้แห้งแล้วก็จับตัวห้ามยิ้มห้ามหัวเราะนะคะเพราะว่าจะทำให้หน้าของเราเหี่ยวย่นได้นะคะเดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะไปทำกันไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเต็มใบหน้าเลยนะคะ หลังจากที่เราพอกหน้าเสร็จนะคะก็มาดูกันเลยว่าหน้าที่ครูแขกพอกหน้าไปน่ะจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ทับฝ้ากระของเราไว้เลยพอดีเราทำ ถ้วยหนึ่งนะคะสามารถพอกหน้าได้ประมาณ2คนนะคะ หน้าของเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมมีคำถามหรือข้อสงสัยคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะจากช่อง YouTube ครูแขกญาณิน ชาแนล จบแล้วช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ